ป่าหิมพานต์ป่าในจินตนาการ
ใช้ทุนสร้าง 80 ล้าน
ทุ่มสุดตัวเลยเพื่อคนเชียงรายก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ทุนคืนอยากเห็นรอยยิ้มที่อยู่ในหน้ากากเห็นแววตาที่มีความสุขของคนเชียงรายแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
อย่าบอกว่าตัวเองเป็นสายคาเฟ่ถ้ายังไม่เคยมาที่ LalittaCafé ใช้ทุนสร้าง 80 ล้าน
มีความฝันไว้ว่าถ้ามีคาเฟ่อยากจะเข้าไปในป่าหิมพานต์ป่าในจินตนาการมีต้นไม้เยอะๆมีน้ำไหลเย็นเย็นสบายใจเราก็อยากจะทำให้คนเชียงรายเนี่ยมีแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งเข้ามาแล้วทุกคนมีรอยยิ้มชื่นชมกับธรรมชาติได้อยู่กับธรรมชาติที่เราจินตนาการขึ้นป่าที่อยู่ในเมืองตั๋วนี่ผู้ใหญ่
ครับ
60 เด็ก 40 แต่ว่าตั๋วเนี่ยสามารถแลกเป็นกาแฟและขนมเค้กและอาหารได้เต็มเลยค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
80 ล้านบาทลงทุนกับคาเฟ่ต้นไม้กี่บาท
ใช่ค่ะ ต้องมาทั้งหมดนี่ประมาณ30 กว่าล้าน500 ต้นในที่2 ไร่
นั่นคือน้ำตกที่สูงที่สุดแห่งหนึ่ง
คิดว่าภาคเหนือเราสูงที่สุด
กี่บาทเจ้าน้ำตกนี้
ประมาณ35 ล้านค่ะ
35 ล้านบาท
อันนี้ไม่ใช่ไดไอซ์นะคะเป็น อุลตราโซนิก
อุลตราโซนิก
ไอของน้ำอ่ะ
ไอของน้ำ
มันมีประโยชน์มันเป็นออกซิเจนเวลาเราหายใจเนี่ยมันก็คือไอน้ำเราจะเย็น
อ๋อ ฮะ กี่บาทเครื่องหนึ่ง
หม้อละ 5,000
หม้อละ 5,000 แล้วไม่
มีอยู่100 กว่าหม้อคือมันจะได้อารมณ์ของภาคเหนือเวลาเรามาอยู่ในป่าหิมพานต์เนี่ยมันจะเย็นเจอไอเย็นๆเนี่ยมันเย็นเย็น
เอามันชิล ถ้าคุณจะมาต้องเซลฟี่จุดนี้
เดินขึ้นบนเห็ดที่ขึ้นไป
เดินขึ้นบนเห็ดอันนี้เป็นเห็ด
ใช่ค่ะ
มีละอองด้วยความสูงที่นี่มันยังไงคุณแม่บอกเขาไง
15 เมตร
15 เมตร
เราอยากให้สูงที่สุด
โอ้ยมีตัวอะไรด้วยไม่รู้
อันนี้กินนารี
กินนารี
ถ้ามีป่าหิมพานต์ก็ต้องมีกินนารีคู่กันค่ะ
ตรงนี้คืออะไรครับ
ตึกแปดเหลี่ยมมีรูปวาดบนเพดานเห็นน้ำตกอยู่ใกล้ชิดน้ำตกแล้วก็เห็นวิวทั้งหมดละอองน้ำก็จะกระเด็นเข้ามาเย็นสบาย
ครับ ครับ แต่ตรงนี้เจ๋งเลยเห็นเจ้าแม่กวนอิม
ใช่ค่ะอันนี้คือวัดห้วยปลากั้ง
อันนี้คือ
ม้งค่ะคือเชียงรายเรามีชนเผ่าเยอะค่ะก็เลยอยากจะเป็นเอกลักษณ์ของเชียงรายใครมาก็จะถ่ายรูปให้เห็นเจ้าแม่อยู่ในนิ้ว
อ๋อ
เราขายแต่อาหารกับกาแฟขนมเค้ก
อาหารอร่อยไหม
อร่อยมาก
เค้กอร่อยไหม
อร่อยมาก
กาแฟอร่อยไหม
อร่อยค่ะทำเลสวยอาหารอร่อยราคาถูก
กาแฟกี่บาท
60 บาท
อาหารกี่บาท
89 บาท
89 บาท
ต่ำสุด
ต่ำสุด อาหารที่ LalittaCafé อร่อยไหม
อร่อยมาก มีทั้งอาหารพื้นเมือง สเต็กก็มี สลัดก็มี
เครื่องดื่มก่อนสองอันนี้นี่คือ
ค่ะ ลลิตาธิดาดอย
อุ้ย
เป็นข้าวโพดหมักคนดอยอะค่ะเขาหมักข้าวโพดลูกบ๊วยเอามาผสม
ครับ
60 บาท
60 บาท
มันแปลก มันไม่มีที่ไหนในประเทศไทยด้วย
เหรอ
คิดว่า
สดชื่นแบบโซดาภูมิปัญญาของชาวบ้านเหมือนเหล้าบ๊วยนิดๆนะ
ใช่ ใช่ มีที่นี่ที่เดียว
มีที่นี่ที่เดียวแก้วนี้คือ
อเมริกาโน่สับปะรดสวรสในหนึ่งแก้วได้ทาน3อย่าง หากินยากเหมือนกัน เพราะสับปะรดของคนเชียงราย
อร่อยกาแฟที่นี่เอามาจากไหน
เอามาจากดอยช้างมันอร่อยที่สุดแล้ว เราก็เลยเลือกที่นี่
60 บาทผู้ใหญ่40 บาทเด็กก็คือมาแลกอันนี้ได้เลยอันนี้60ได้เลย
เอามาแลกของทานค่ะ
เหมือนเป็นคูปองเนาะ
ค่ะ
อาหาร
มันอร่อยทุกอย่าง แต่ถ้ามาเชียงรายก็กินข้าวซอย ออเดิร์ฟเมือง
ออเดิร์ฟเมือง
แกงโฮะ
แกงโฮะ
น้ำพริกหนุ่ม
ทำเองหรือเปล่า
ทำเอง
น้ำพริกหนุ่มอร่อยก็อร่อยกว่าดูยังไง
ดูสีของมันพริกจากการที่เผาหรือการที่เราปิ้งย่างเนี่ยมันจะหอมสีมันจะเข้มกว่า
อืม อืม
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไปต้ม แล้วก็เอามาบดเนี่ยมันจะไม่อร่อย
อ๋อ แล้วไส้อั่ว
ไส้อั่วนี่ก็มีเนื้อติดมัน
กี่บาทจานนี้
129
โอ้จานเบลเลอร์เลยนะ
ค่ะ ต่อไปก็แกงโฮะใส่ทุกอย่าง มีหมูสามชั้น มียอดมะพร้าว มะเขือเปราะวุ้นเส้น เห็ดหูหนู มะเขือพวง
กี่บาทชามนี้145 นี่เยอะมากเลยนะ
149
เครื่องเทศแบบเหนือแต่มันนุ่มนะของดีอ่ะ
ข้าวซอยของเราทำเอง เชฟเราจะทำเองทุกอย่าง ตั้งแต่น้ำพริกเลยค่ะ รสชาติปานกลางไม่เผ็ดแล้วก็ไม่จืด
ครับ เข้มข้น
ให้เยอะด้วย 129 ไก่เยอะมาก 2 ชิ้นเบ้อเร่อเลย
จุกอะชามเดียวอยู่
ลาบคั่วหมูกินกับผักพื้นเมืองของภาคเหนือ
อุ้ยเผ็ดกำลังดีนะหอมเครื่องเทศร้านนี้เขาบอกว่ามาต้องกินสับปะรด
ใช่ค่ะ สับปะรดเนี่ยขึ้นชื่อของจังหวัดเชียงราย สับปะรดภูแล
สับปะรดภูแล
กรอบๆหวานๆ แล้วก็ไม่แสบลิ้น อยากจะเชิญทุกท่านนะคะ สายที่รักกาแฟแล้วก็ธรรมชาติ เชียงรายเราก็มีจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะคะ ก็คือ LalittaCafé เป็นป่าในจินตนาการ ก็อยากจะให้ทุกคนมาชมบรรยากาศที่แปลกใหม่ ทุ่มสุดตัวเลยเพื่อคนเชียงราย คุณแม่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ทุนคืนวันไหนเมื่อไหร่ อยากเห็นรอยยิ้มที่อยู่ในหน้ากาก เห็นแววตาที่มีความสุขของคนเชียงราย แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ